อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการผ่านแผนที่ไล่ล่าว่าใช้เซตไหนเล่นผ่านง่ายสุดนะครับ โดยที่หมีใช้หมีก็ใช้เซตนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตเอ่อ แนะนำเพื่อนๆก่อนแล้วกันว่ามันสามารถมีเซตอะไรได้ ก็คือมีเซตป้อมปืนนะครับ แล้วก็ป้อมปืนนะหมีรู้สึกว่าดีสุดคือโดนก๊อปนะ เพราะว่าเวลามันก๊อปเนี่ยเวลาเรายิงกระสุนออกมา มันจะออกมาตามเหมือน damage คูณสองอะ หรือว่าจะเป็นในส่วนปืนกระสุนก็ได้ reload ไว critical อะไรแบบนี้ missile แล้วมันอันอันอันนี้แล้วแต่คนเล่นนะ เอ้ยอันอันอันนี้มันจรวดอย่างเดียวครับยีเวลายิงมามันจะเป็นจรวดออกมาถ้าขี้อยู่นี่นะ อันนี้โทษขอขออภัย ต่อไปเป็นสาย skill นะครับ ก็เพิ่ม skill พื้นฐานของเราอย่างเงี้ย reload ไว แล้วก็ skill ท่าไม้ตายคูณร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต่อไปก็คือคีคีก็บวกมี cri rate cri damage หกสิบอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปสายหลุมดำซึ่งอันนี้วันนี้มีจะมารีวิวสายหลุมดำให้ดูว่าขนาดพลังผ่าเออห่างประมาณ สองหมื่น ยังเกือบยังเกือบผ่านเลยนะ คือง่ายๆนะ ถ้าเกิดสมมติเราเล่นสายหลุมดำเนี่ย พลังห่างกันสัก ห้าพัน หมื่นหนึ่งผ่านแน่นอน easy โบแน่นอนนะ โดยที่อะไรครับ โดยที่อันนี้มีขออนุญาตแนะนำว่าเวลาเพื่อนๆลงสิบลง map แรกก็คือ สิบสาม หนึ่ง ใช่ไหมเพื่อนๆควรจะ reset ให้ได้มืดก่อนเลยครับ เพราะว่าเท่าที่มีสังเกตถ้าเกิดเรากด skill สายอะไรมาใช่ไหมครับ มันจะขึ้นแต่สายนั้นหมดเลย อย่างเช่นหมีกดอันแรกเป็น skill มืดใช่ไหมต่อไป wave ที่สองผ่าน สิบสาม สอง สิบสาม สาม สิบสาม สี่ มันก็จะออกแต่มืดออกแต่มืดหมดเลย เหมือนประมาณว่ามันล็อกอะเราเล่นสายไหนมันก็จะออกแต่สายนั้นนะประมาณนี้นะครับมันเอ้ยมันต้องต้องใช้คำว่ามันมีโอกาสออกเยอะกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีเลือกสายแล้วก็วิธีเล่นนะครับ แล้วก็วิธีตีบอสนะ แต่ว่าอันนี้คือหมีไปลองตีแล้วแต่ไม่ผ่านนะ พลังมันห่าง สองหมื่น แต่ว่าเป็นอย่างไอ้บทสิบสองเนี่ยพลังห่างหมื่นเดียวมัน เก้าหมื่นแปดหมี แปดหมื่นห้าหมีก็ยังผ่านเลยนะ โดยใช้เซตมืดดำเพราะฉะนั้นหมีรู้สึกว่าที่หมีลองมาทุกเซตนะนะ อันนี้พูดถึงหมีลองมาทุกเซตแล้วว่า จะเป็นเซตเออเรียกปอมปืนจรวดเซต skill เซตคีหมีรู้สึกหลุมดำโกงสุดความรู้สึกหมีนะ เท่าเท่าที่แบบว่าไปลองรีลองตีบอสตัวเดิมที่ไม่ผ่านนะครับ อ่าเห็นไหมครับเวลาผ่านครั้งแรกเนี่ย มันจะสุ่มออกมาใช่ไหมให้เพื่อนๆเออสุ่มสายที่เพื่อนจะเล่นอย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นมืดเพื่อนๆก็ควรจะเลือกมืดอันแรกเลยครับถ้าจะเล่นสายขี้ก็เลือกสายขี้สายป้อมกับสายป้อมสายอะไรก็ว่ากันไปสายจรวดก็จรวดไปนะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นมาเพื่อนๆก็กด refresh ครับอ่าหาสายมืดครับ โอ้โห คืออันแรกสำคัญนะ อันแรกสำคัญนะ ถ้าเกิดได้มันก็เล่นง่ายเลย โอ้โหมืดไม่มาเลยว่ะ โอ้มีแต่สายป้อมว่ะ โอ้โหเรียบร้อยเลย เนี่ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเออไม่ได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆสามารถไปกดรีข้างล่างได้เห็นไหมแล้วเราก็เข้ามาสุ่มใหม่เหมือนเดิมนะครับก็เอา Black Hole ก่อนเลยก็คือถ้าเราจะเล่นสายมืดนะ reset ศักยภาพสำเร็จเห็นป่ะอันนี้มันก็คือ ถ้าแรกมันไม่ได้จริงๆเนี่ยเราสามารถกดรีได้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมหมีก็จะได้มืดแล้ว ก็คือเอาง่ายๆนะสำหรับเราลงด่านครั้งแรกใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเรารีไปสี่ครั้งเนี่ยมันไม่ได้จริงก็อย่าเพิ่งไปกดตกลงนะครับกดออกมาก่อนเห็นป่ะแล้วกด reset ศักยภาพข้างล่างได้เลยเห็นไหมแล้วเราก็สามารถเลือกสายเลยถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นสายมืดก็ควรจะเลือกเป็นอันแรกนะครับมันจะทำให้อันที่สองอันที่สามอันที่สี่ออกง่าย มาอยู่ที่อันแรกเลยว่าจะเล่นสายไหนก็แล้วแต่ประมาณนี้นะครับ ไปนะครับลงตีบอสให้ดูสักรอบนึงแต่ว่าไม่รู้ผ่านหรือเปล่านะเพราะพลังห่างมากอย่างด่านนี้มันเท่าไหร่วะ แปดหมื่นเก้าพัน หมีประมาณเอ้ยไม่ใช่ เก้าหมื่นแปดพัน มั้งเออด่านนี้อันนี้หมีพลังแค่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน หมีก็ผ่านนะ เพราะนั้นเล่นเซตมืดเนี่ยผ่านแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพลังห่างสักสองหมื่นอย่างนี้ก็อาจจะยากอยู่นะแต่เอาเป็นว่าหมีเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเกือบผ่านได้เลยอ่ะ เนี่ยหมีแปดหมีแค่แปดหมื่นแปดห่างสองหมื่นน่ะเอางี้ดีกว่าเห็นไหมเขายังเตือนเลย บี พี ของคุณต่ำเกินไปจะเข้าร่วมหรือไม่อ่ะโอเคครับอยากจะลองครับ ตีบอสแบบพลังห่างสองหมื่นนะแต่ว่าโดยส่วนตัวหมีจะบอกบอกว่าอาจคนนั้นไม่น่ามันมันไม่น่าผ่านพลังมันห่างเยอะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับ อ่าอย่างนี้ก็อันตีก่อนเลยครับพาดพาดพาด เขาเยี่ยงเข้าไปครับยิงสายฟ้าเขาหน่อยฟึบฟึบอ่ากระต่ายยิงให้ติดไฟก่อนอ่าแล้วก็หมัดปืนกลยางลื่นลูฟี่ครับเออแล้วก็ ultimate ที่พาดพอเลยหยุด เออ skill อันนึงหมีจะใช้เป็นโดรนนะเพราะว่าโดรนมันจะทำให้เรายิงสองทีนะครับทำให้ damage เร่งดีโอ้ยโอ้ย อ่าตอนนี้ก็ skill หมดแล้วครับเราก็ยิงให้ติดสถานะเหมือนเดิมครับ หมัดปืนกลยางยืดเออโอ้โหหมัดละห้าพันเอาไปดิเห็นปะเออ ถามว่าจะผ่านไหมคงยากนะเพราะว่าพลังมันห่างมากอะ่ะ แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับเออโอ้โหอย่างนี้ไม่ทันละ ไม่เป็นไรครับอันตีที่หนึ่งปึ้ง มาเหลือสี่หลอดคือหมีกล้าพูดเลยนะว่าถ้าเกิดสมมุตินะ เอ่อพลังหมีต่างสักหมื่นหนึ่งอันนี้ผ่านแน่นอนอันนี้ให้ให้เห็นเลยเห็นปะพลังห่างสองหมื่นเนี่ย ยังเหลือแค่ห้าหลอดเองนะเห็นนะถูกปะ แต่คืออันนี้หมีบอกเลยว่าไออย่างเช่นด่านสิบสองใช่ไหม ด่านสิบสองเนี่ยเอ่อพลังมัน เก้าหมื่นแปดพัน อ่ะหมีแค่หมีตอนแรกหมีมาตีผ่านแค่ แปดหมื่นห้าพัน พลังก็ห่างประมาณหมื่นกว่าๆผ่านแน่นอนนะอ่าเผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงคิดว่าหมีรู้สึกว่าเท่าที่หมีลองมานะหมีรู้สึกว่าเล่นมืดโหดสุดนะความรู้สึกหมีอะเล่นมืดโหดสุดนะแบ็คโฮเนี่ย ส่วนอีกสอง skill ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยบางคนก็อาจจะเอาเป็นป้อมปืนก็ได้อะบางคนอาจจะเอาเป็นจรวดก็ได้บางแต่ถ้าเกิดหมีแนะนำเอาเป็นคีย์ดีกว่าไหมเอาเป็นคีย์แล้วก็เอาโดรนครับโดรนอ่ะดีเนี่ย เพราะว่าโดรนมันจะก๊อปปี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดรนที่หมีใช้อยู่เห็นไหมเวลาเรายิงกระสุนอ่ะมันจะยิงกระสุนตามหมีรู้สึกว่ามันแรงนะเพราะว่าตัวเรายิงแรงแล้วถูกไหม อ่ะเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เอาเป็นว่าถ้าเล่นมืดนะพลังห่างหมื่นเดียวยังไงก็ผ่านชัวร์ไม่ต้องพลังห่างเยอะเลยอันนี้หมีโชว์ให้ดูเห็นปะพลังห่างสองหมื่นบอสแม่งเหลือประมาณสี่หลอด อ่ะอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับเอาง่ายๆตีบอสนะเล่นมืดใช่ไหมแล้วก็เอ่อพยายาม combo ให้สามท่าให้บอสติดตลอดแค่นี้ผ่านชัวร์